สวัสดีพี่น้องปองไป น้ำกลนยายเลี้ยมกันยายเลี้ยมไปเอาอย่างพอ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง ยายเลี้ยมนะยายเลี้ยมไปเอาอย่าง นี่งามไหม ยายเลี้ยมมายายเลี้ยมจะไปเอาแมงดา มันเห็นแมงดา บรรยากาศยามเช้าครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องที่ บ่ค่อยได้กลับบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะครับ บ่ค่อยได้กลับบ้าน เฮา นะครับพี่น้อง
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
โอ้ยลืมใส่แว่นตา เดี๋ยวบ่เห็น น้าใหญ่เหลือก็หนึ่งงามเนาะ เป็นผืน ใส่ล่ะ
อันใหม่ด้วย
งุ้มทำไม ได้บ่ จับโลดแม่นบ่ตอดดอก เหงามันบ่ นะ นี่ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือแมงดานะครับบ่ให้เห็นหัวมันได้พี่น้อง <coughs> แม่ไม่มีอะไรบ้างล่ะ เอามาเบิ่งเดี๋ยวทายกัน พี่น้องเห็นไข่แมงดาบ่ผู้ใดเคยกินไข่แมงดาบ่ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ อย่าด่ามาเด้อพี่น้องมันเป็นกับเขา ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ไปเบิ่งหมองไหมอันนี้มีใครวะ ให้อื่นน่ะสิบ่มีติแม่
ไข่อึ่ง อึ่งห้องทาง
บ่แม่นให้อื่นน่ะนะ
ถ้าบ่มีต้นไม้มันบ่มีเด้ มันเกาะอยู่ต้นไม้น่ะ
เอาของผู้อื่นแหม่ให้อื่นทั้งนั้นยาย บานยาย
เพิ่นไถคันให้ไถมาแล้วมันบ่มีต้นไม้น่ะ โอ้ดูทางเทิงพุ่นอันนึงแม่ไว้แล้ว มันมีต้น
แล้วก็เอาไป จี้นะครับผมเอาไปย่างแล้วก็มาตำแจ่ว ใส่แมงดา ตำแจ่วใส่อัน บักพริกดิบนะครับยายแต๋ว ยายแต๋วมากินเด้ เอาสิลงไปต่อ ลงไปเบิ่งพี่น้อง ได้บ่
ต้องออกมาดอกน้ำนี่ น้ำเพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่
เอาบ่
น้ำเพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่
เอ๊ะปุ๋ยมาใส่ข่อยกับลูก ชาวนานี่แหละ ได้ปะเนาะ
โอ้ยมันบ่มาแล้วว่ะนี่ โอ้ยมันบ่กลับมาดอกไงเหล็กคือว่ามันกลับมามันบ่กลับมา
โอ้ยถ้าเด็ดต้นมันออกแล้วมันก็จะกลับมาอย่างเนาะ
ไงเหล็กว่ามันบ่กลับมา
มันบ่กลับมาดอกถ้าเด็ดออกแล้ว
เออ มันบ่กลับมาแล้ว
ถ้ามันจะไปไข่ไหม หางหนึ่งบ่กลับมา ถ้าเด็ดต้นไม้มันแล้วมันก็บ่กลับมาเนาะ
ยายเล็กว่าเอาผูกไว้เดี๋ยวมันกลับมาแล้วว่ะ
โอ้ยมันบ่กลับมาดอก หางเหมือนบ่ได้ครับพี่น้อง มันบ่มาแต่ได้หางใหม่ บ่มีครับ
หรือแม่นเอาไว้บ่ถือหมองมันบุ
มันบ่กลับมาถ้าแม่เด็ดออกแล้ว
ยายเล็กว่ามึงเอาคืนไปผูกไว้หมองเก่าเดี๋ยวมันจะกลับมาหาใครมันตัว แล้วมาเช้ามันคงมางมเอาแล้วว่าสิ เอาตะไคร้ก็เอาวะ
เขาเลี้ยงแมงดาเขาก็สิเลี้ยงสิเด้เนาะ มาหาไข่มันก็เอาไปปักใส่ไม้น้ำใส่น้ำไปเอา อันนี้ไข่ใหญ่เด้อ ไข่มันเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องอันนี้คือไข่แมงดาเลยครับ
หนึ่งมือ
ป๊าดบรรยากาศยามมื้อเช้าไหม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า
ทางเทิงมันจะมีต้นไม้
มี เคยเห็นบ่นี่ น้ำไหล น้ำไหลทาง มัดไปละแม่มันจะออกได้นั่น ออกแล้ว
เฮ้ย ไหว
บ่มัดเนาะมันก็ออกตัว ของพี่น้องน้ำไหล น้ำไหลทางได้นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
เตียง
<laughs> ไปเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเบิ่ง ให้ทางเทิงนะครับว่าสีใดมันบ่นะครับ
มามือเปล่าเจอปลาก็บ่ได้หรอกนี่
ให้ข้างเทิงมีอยู่ติ
พูนทางให้นะแต่ เล็กๆว่า มึงเอาไปผูกไว้เดี๋ยวมันจะมาลูกมาหาใครมัน
สิมาอยู่เนาะ ป้าน้ำให้นี่คือหลายแต่ว่า
มันมาแต่บนข้างบน มันตกไปลงมา
มีติต้น แดดกำลังสิออกครับ ไฮ่นี่เป็นตามีแท้
มันต้นไม้
น้ำมันไหล ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งเด้อ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เจมส์บอลอธิณัณแฟนเพจ เจมส์บอลเสียงสะออนแฟนเพจ เอาแต่ใจฟาร์มแฟนเพจครับผม ต้องมีเพจสำรองไว้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเพจสำรองไว้นำเด้อ